เก็บไว้พอกได้นานเลยแล้วทีเนี้ยเวลาเราพอกเราก็สำลีแผ่นนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาเจอกับเอ๋อีกแล้วนะคะในเพจ
สำลีแผ่นนะดูว่าเข่าเล็กเข่าใหญ่อ่ะ
สวยสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทยนะคะ
ไปซื้อที่รัดเข่า ที่เป็นผ้ารัดยี่สิบอ่ะเออ
วันนี้อยู่ที่ โรงเรียนภัทรเวชสยามนะคะ
สวมขึ้นมาเสร็จใช่ไหม พี่ก็แบ
วันนี้ก็มาทำ
สำลีแผ่นอ่ะประมาณสี่สี่แผ่นสี่ชิ้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่แบ
นักศึกษานะคะนักเรียนก็มาทำยาแดงดับพิษนะคะแล้วก็ มี
เอาสมุนไพรตักีใส่ใช่ไหมแล้วก็มาโกะ
ม เพชรสังฆาตด้วยนะคะเพื่อรักษา
โกะเสร็จแล้วเราก็ผ้าพัน
โรคริดสีดวงทวารนะคะ
ขึ้นมา ทิ้งไว้ประมาณ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
สักสามสิบนาทีอ่ะก็คือให้คนแก่นั่งนิ่งๆอ่ะสามสิบนาทีเสร็จก็เอาออกทิ้งได้เลยเพราะมันจะดูด
อาเจนเจนอธิบายอันนี้หน่อยได้ไหมโอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไม่เป็นไร
แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวนะคะเอาเอาอธิบายนั้นก่อน
อธิบายทำไมคะ
อ่าอธิบายไปก่อนเลย
อันนี้เรียกว่าเพชรสังฆาตนะคะ
ขอขัดจังหวะนิดนึง
อ่าอันนี้สรรพคุณสามารถที่จะเอาไปแก้ถ้าสูตรโบราณจะเอาไปแก้ริดสีดวงทวารคือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้
เมื่อกี้
แล้วก็ยัดใส่กล้วยแล้วก็กลืนลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อาจารย์บอกว่าน่าจะสามารถบรรเทาอาการได้
ค่ะค่ะ
แต่ต้องถามอาจารย์อีกทีนะคะ
สูตรนี้ยังไม่เคยทดลองทำด้วยตัว
สูตรนี้ไม่เคย
ยังนะ
เอง
ทดลองค่ะ
คะยัง
ยังไม่เคยมีคนไข้
แต่กำลังสับอยู่นะคะ
แต่เท่าที่รู้ก็ทำยาสมานกระดูกได้ค่ะ
อ๋อ
ทำยังไงคะทำยังไง
ทำยังไงคะ
แต่ทำยังไง เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งค่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ขอคิดก่อนค่ะ
สมานกระดูก
แต่ เพราะเดี๋ยวข้อมูลไม่ถูกต้องค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะต่อต่อเดี๋ยวพี่จะไปเขียนสคริปต์ทำคอนเทนต์ละ
เราอัดเราอัดคลิปไว้เฉย
คือทำอย่างนั้นน่ะให้คนแก่เช้าเย็นหรือวันละครั้ง
ๆนี่นะคะ
ก็ สามารถที่จะพอกได้ตั้งแต่เช้าแต่ถ้าคนที่มีอาการ
อันนี้กำลังร่อนอาจารย์กำลังร่อนยาแดงดับพิษอยู่นะคะ
เยอะก็อาจจะพอก
อันนี้เราบดมาแล้วนะคะแล้วก็เรามาร่อนนะคะ อาจารย์กำลังร่อนอยู่นะคะ
ก็ที่ชอบมีอาการปวดเข่า
ได้ผลแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะเป็นการอันนี้ก็ร่อนเหมือนกันนะคะแต่อันนี้จะร่อนเป็นเชือก เราก็จะได้ผงละเอียดเหมือนกันนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะท่านผู้ชม อันนี้พี่จ๊ะกำลังร่อนอยู่นะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ใช้ใช้เฟื่องนะคะ ร่อนแบบนี้เลยค่ะ อันนี้บดมาก่อนนะคะท่านผู้ชมเราบดมาก่อนนะคะ เขาบดอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณมากๆนะคะอันนี้ที่เขาบดอยู่ เรามีพี่ติ๋มนะคะที่เขาเป็นผู้พยาบาลนะคะ พี่ติ๋มกำลังบดอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งนะคะกำลังตำอยู่นะคะ นี่กำลังตำอยู่เลยค่ะ
ก็ลือสีด้วยอ่ะ
ปรับเนี่ยก็ปรับประตังดีปีอาชินาโล
อันนี้เราตำอะไรอยู่คะคุณลูกว่า
อันนี้ตามตัว ข้างค่ะ
โอ้ตำข้าง
ปรับ
ใช่
อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
โลกแล้วอะไรต่อวะ เทวา เทวา วายโยเมื่อยหก
นี้นี้เอ่อน้องลิสานะคะกำลังตำอยู่นะคะ คลั่งนะคะคลั่ง
พอเพลิงดีหายหนาว ไม่เดี๋ยวก่อนเอาใหม่รู้แล้วปรับพัตตังดีปีอุทาช้าพล
นี่ส่วนูส่วนในอยู่ในส่วนผสมของยาแดงดับพิษใช่ไหมคะ
เมื่อยโขก เทเท
ใช่ยาแดงดับพิสูจน์ที่สองค่ะ
เท วา วายโย
สูตรที่สองนะคะ
จนสคาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พดเพลิงดีหายหนาว
คลั่งเนี่ยเขาจะมีสีแดงเข้มนะคะเขาจะช่วยบำรุงเกี่ยวกับเลือดได้ดี
มหิทธิธรรม
ค่ะ
แล้วก็มีแก้ไอแก้เสมหะด้วย
มหิทธิธรรม
ค่ะค่ะ
นะคะอ่าตัวนี้
เง่าขิง
แล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเอ่อยางที่เหนียว
อากาศ
คือ
อ๋อ
ถ้าเราเอาไปปั่นเลยแบบไม่บดตอนเนี้ย มันจะติดเครื่องแล้วมันจะร้อน
มุราคาทรเป็น
อ๋
เกินไป
สกุล
อค่ะค่ะค่ะ
โอ๊ย
อ่าค่ะ
ไม่อยู่ในสารระบบเลยครับ
เราก็ต้องมาโขลกแบบนี้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ออกแน่นะ
ค่อยๆโขลกแบบนี้
เบญจกูลอ่ะ
เป็นสกูลออกแน่นะแน่นอน
ใช่ข้างรถอะไรนะคะ ข้างรถอะไรนะ
รสอะไรนะคะ
จืด
จืด ใช่ข้างรถจืดค่ะ
จืด
เราต้องมาร่อนอีกทีเลยนะคะเนี่ย
ใช่
พอเราโขลกเสร็จแล้วเราต้องมาร่อนอีกทีนะคะ
ครั้งนี้เราจะไม่เข้าเครื่องบดนะคะเพราะว่ามันเหนียวเพราะฉะนั้นเราจะใช้ครกบดอย่างเงี้ยให้ละเอียดที่สุดแล้วก็
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะคุณฟ้า
ผสมกับตัวยาร่อนเลยนะคะมันเหนียวมันเข้าเครื่องบดไม่ได้เพราะมันโดนร้อนแล้วมันกลายเป็นเหนียว
อืม อ๋อค่ะค่ะ
เอาใหม่ ปรับพัดตั้งดีปีอาชินาโลคูทาช้าภูเมื่อยขบเทวาวายโยจนสถานพดเพลิงดีหายหนาว
กลุ่มนี้ก็กำลังกลุ่มนี้ก็มีความรู้มากนะคะกลุ่มนี้
มหิทธิธรรมเงาผิงตรีโทษมุลคาธรเบญจกูล
นี่ กำลังโขลกกันอยู่นะคะ
ยอดท่องไม่ได้ ไม่เคยท่องได้
เมื่อกี้ขั้นตอนแรกนะคะเราก็มีการสับกันก่อนนะคะ
จำไม่ได้
มีสับนะคะสับฝางนะคะ แต่นี้สับมาผ่านไปแล้วนะคะ สับผ่านมาแล้วเราเดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็คือโขลกคลั่งนะคะ อืมนะคะ ก็ร่อนนะคะ
ประวัติติงสากรคืออะไร
อ่าค่ะ
ประวัติติงสากร
วันนี้เราเราจะไม่มีไมค์นะคะเพราะว่าอาจจะเสียงน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงครกด้วยนะคะเสียงเครื่องบดด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะคะ อันนี้บดค่ะบด ที่พี่ติ๋มบดก็เป็นเอ่อยานะคะ ที่เรามาสับก็คือมีเอ่อ มีตัวยานะคะ มีตัวยาก็คือมีฝางแล้วก็มีคนมีอะไรอีกนะคะพี่ติ๋ม
มีรากคนค่ะมีรากมีรากเหมือกคน
มีรากคนทา อ่ารากเหมือกคนนะคะ แล้วก็ฝางนะคะ ต้องมาบดนะคะ ต้องเอามาบดนะคะ เพราะว่าต้องมาบดให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็จะไปทำทำการร่อนอีกทีนะคะ เครื่องเครื่องร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวอาจารย์บอกว่าเหลือนิดเดียวนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาจะมาสับ
ก็วิทย์คณิตเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ
นี่กันต่อนะคะ
หนูสอบหมอได้แต่ว่า หนูไม่เรียนเองหนู
โอเคขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะ เออก็หนูเสียดาย